ทุกคนครับผมจะบอกไว้ว่า ไอ้นั่นน่ะ ที่ที่มันที่มันด่าผมอีกอะ ที่มันด่าเพื่อนผมแล้วก็ เอ่อด่าผมเนี่ย มันยังไม่หยุดเลย ดูนะ ขนาดมันทำ short short ก็คือ เอาง่ายๆมันก็เหมือนกับ TikTok นั่นแหละแต่มันจะแค่ลงใน YouTube เฉยๆแต่เนี่ย ทำ short ขึ้นมาแล้วบอกว่า ไอออเรนอ่ะมันเป็นความผิดของออเรน คือมันความผิดตรงไหนครับ ความผิดตรงไหน บอกมา ความผิดตรงไหน ก็ อย่างที่ เห็นนั่นแหละครับ มันความผิดตรงไหน ความผิดตรงไหน ทำไมมึงต้องทำแบบนี้อ่ะ กูจะแจ้งความแล้วนะ ถ้ามึงไม่อยากจะโดนจับติดคุกมึงก็เลิกทำได้แล้ว ขนาดมึงอ่ะเสียงมึงอ่ะเสียงมึงอ่ะไม่ยอมพูดเลยแม้กระทั่งใน Discord อ่ะ โดนแม่ไอบอลคุย มึงยังไม่เข็ดอีกอ่ะ ดูดิ อะไรของมันเนี่ยฮะ อะไรของมึง อะไร คืออะไร ทำไมจะต้องทำแบบนี้อ่ะ เนี่ยคือไอเนี่ย ไม่ยอมหยุดจริงๆ หยุดไม่ได้ด้วย นะ หยุดไม่ได้ จริงๆ คือไอเนี่ย มันอะ พูดกระจอกเลยแม่ง ไม่ยอมใช้ ไม่ยอมใช้เนี่ย ใช้ เสียงอะพูด จริงๆ ไม่ใช่เสียงพูดจริงๆดูนะ ขนาดมันยังไม่รู้เลย ดู ดูเอาไว้ และคิดไปประจานซะ ใครก็ได้แจ้งความให้หน่อย นะแจ้งความ แล้วก็ดำเนินคดีเลยเนี่ย ไอเนี่ย ถ้าไม่อยากจับติดถ้าไม่อยากโดนติดคุกอะ่ะ มึงเลิกทำได้แล้ว นะ แต่ถ้ามึงอยากติดคุก อยากติดคุกใช่ไหม ดำเนินคดีให้มึงติดคุกตลอดชาติ ไม่ต้องออกไปไหนหิวตายอยู่ในคุกนี่แหละ เฮ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย อะไร อะไร มันคืออะไร ความผิดของออเรนจ์เว้นมังกรของฟรีเหรอ ฟรีเหรอ ออเรนจ์ใส่เติมนะ ทำไมจะต้องด่าขนาดนั้นว่า แว่นมังกรฟรีอ่ะ ทำไม จะต้องด่า ทำไมจะต้องด่าอย่างนั้น เฮ้ย จะต้องด่าทำไม ของฟรีของฟรี เหรอ ของเติมนะ ของเติมก็ของเติมของฟรีก็ของฟรี มึงอ่ะเป็นเบคอนผู้เล่นใหม่ ยังกล้าด่าอีกเหรอเป็นเด็ก มึงอ่ะเป็นเด็กกูรู้ กูรู้เป็นเด็ก เด็กแน่ๆกูรู้ กูรู้ มึงเด็ก ขนาดขนาดมึงเข้า Discord มาใช่ไหมด่า อันไงกูพิมพ์ว่าเด็ก นะ พิมพ์ว่าเด็กไอวิวเด็กกับพ่อมึงอ่ะ เนี่ย ด่าไปด่าไปด่าไปไอเนี่ยไม่เคยจะทำอะไรเลย คือมันแบบ หยุดไม่ได้จริงๆคือไอเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมทำอะไรเลย เอาแต่เอาแต่เล่นโทรศัพท์ ไม่เรียนสักวิชา ดูนะ ถ้ามึงยังไม่เรียน มึงก็ลาออกไปซะ นะให้โง่เป็นควายอยู่นี่แหละ แม่ง ว้ย ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะเอารูปส่งในไฮมาสเตอร์ คือไอเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มิ่ง คือตอนนี้ผมอยู่ใน Discord เนาะก็ได้ ดีเสียง Discord เมื่อกี้เนาะ เพราะว่าผมอยู่ใน Discord ปิดไมค์ปิดหูฟังอยู่ ก็ คือผมหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะหยุดไม่ได้กูหยุดไม่ได้กูหยุดไม่ได้ คืออะไรของมันเนี่ย ดูนะ ความผิดของออเรนจ์ มันก๊อปกูไอออเรนจ์ ขอตังค์พ่อแม่มาเติมเหมือนเด็กห้าขวบ เด็กห้าขวบเหรอ ฮะ เด็กห้าขวบใช่ไหม มึงอะห้าขวบ ไอออเรนจ์สิบสาม มึงมึงมึงมีมึงยังมีหน้ามาด่าเพื่อนกู เหรอ และอีกดำเนินท่านี้นะ ไอออเรนจ์เนี่ย ไม่ได้ทำอะไร ฟังไว้นะ มึงอย่าดูถูกคนอื่น ของเติมก็ของเติมดิ ของฟรี ก็ของฟรี อะไรเนี่ย อะไรของมึง อะไร มึง มึงไปทำแบบนั้นทำไมอ่ะ กูอยากรู้ อยากรู้ จริง กูอยากรู้ เบอร์แม่ง แว่นมังกรเหรอ แว่นมังกร มันไม่ฟรี แต่มึงจะเอาแบบนั้นทำไม มึงจะทำแบบนั้นทำไม กูขอถามหน่อยนะ กูถามหน่อยนะ มึงทำแบบนั้นทำไม เนี่ย ความผิดของออเรนจ์ลองไปพิมพ์ช่องดูเนาะ ลองไปพิมพ์ช่องดู ความผิดออเรนจ์แว่นมังกรของฟรี ดูนะ ของฟรีไหม ออเรนจ์ได้จากไอ้นี่ จากไหน จากไหน แล้วมัน ดูนะ มันลงคลิปใหม่ใช่ไหม ลงคลิปใหม่ คราวนี้เป็นเสียงใคร เสียงออเรนจ์กูจะ กูจะแจ้งความแล้วนะ ถ้ามึงยังไม่หยุด